ไปดูการขับเคลื่อนงานด้านประชาสัมพันธ์งานสันติในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก จับมือกับสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ จัดกิจกรรมสื่อสารสันติรุ่นที่สอง เสริมทักษะการสื่อสารสร้างสรรค์ให้เยาวชนชายแดนใต้รู้เท่าทันสื่อ เข้าใจความแตกต่างไม่แตกแยก สู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมครับ ที่สถาบันทักษิณคดีศึกษา ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก กรมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือว่าพอสโป และหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข จัดโครงการเสริมสร้างเยาวชนชายแดนใต้สู่ความเข้าใจ และการสื่อสารที่สร้างสรรค์ ตอนสื่อสารสันติรุ่นที่สอง ซึ่งกิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยมีเยาวชนจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมจำนวน สามสิบเอ็ด คน โดยมีนางมุจลินทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการครับ
โครงการดังกล่าวนะคะมีเป้าหมายเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรากเหง้าของความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนใต้รวมถึงกระบวนการสร้างสันติภาพผ่านการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์โดยมุ่งเน้นให้เยาวชนได้ใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยและไม่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมกิจกรรมประกอบด้วยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ของพื้นที่การเสวนากลุ่มย่อยการเรียนรู้การผลิตสื่อปลอดภัยรวมถึงการฝึกใช้เครื่องมือสื่อสารดิจิทัลเพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระในประเด็นเกี่ยวกับสันติภาพการอยู่ร่วมกันในความหลากหลายและแนวทางในการแก้ไขปัญหาในชุมชนของตนเองผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกนะคะก็ได้กล่าวว่ากรมประชาสัมพันธ์ไม่เพียงแค่มีภารกิจด้านการสื่อสารสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับข่าวสารชายแดนใต้เพื่อสันติสุขผ่านสื่อหลักแต่ยังเดินหน้าเชิงรุกในการสร้างความเข้าใจแก่ทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ที่อยู่ในยุคสื่อออนไลน์ซึ่งมีบทบาทต่อความคิดและพฤติกรรมโครงการนี้จึงเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันไม่ให้เยาวชนตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จความรุนแรงหรือแนวคิดที่บิดเบือนพร้อมส่งเสริมให้ใช้สื่อเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงสังคมในทางบวกค่ะ
ให้น้องๆมาสนุก หรือมาทำอะไรที่เป็นกิจกรรมพอผ่านไป หรือทำครบจบแน่ สิ่งที่เน้นก็คือเราอยากให้น้อง มีแนวคิด ที่ถูกต้อง คิดดี แล้วก็เห็นแนวทางที่ดี และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนหวังไว้ก็คือเราจะไม่เกิดเหตุ ที่รุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ที่เป็นแนวทางสำคัญที่สุดที่ทีม พอสโบ แล้วก็สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกทำเนี่ยนะคะ คือ การที่เราต้องการเห็นเยาวชนมีอนาคตที่ดีค่ะ สำหรับในเรื่องของการเสริมสร้างความเข้าใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ กรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยโดยภารกิจหลักเราก็จะมีหน่วยสื่อที่จะสร้างความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันแต่อีกภารกิจหนึ่งก็คือในเรื่องของงาน on ground หรือสื่อกิจกรรมนะคะซึ่งเราจะจับมือกับหลายๆหน่วยงานในการที่จะทำงานเชิงลึก นะคะสร้างความเข้าใจให้กับทุกกลุ่มเป้าหมาย นะคะทั้งนี้เพื่อที่จะเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความถูกต้องอยู่ที่ตรงไหน นะคะหรือถ้าพูดกันเป็นภาษานั้นก็คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร รู้ผิดรู้ถูกแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเลือกคิดในสิ่งที่ดีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่าเราสามารถเปลี่ยนแนวคิดได้แล้วก็ให้แนวทางได้ตรงนี้ล่ะค่ะจะทำให้การแก้ปัญหาเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนค่ะ
ด้านนายสุไลมานเจและนายกสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้กล่าวว่ากิจกรรมสื่อสารสันติรุ่นที่สองเป็นการเปิดเวทีให้เยาวชนชายแดนใต้ได้แสดงศักยภาพผ่านการใช้สื่อเป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพโดยเน้นย้ำการใช้สื่ออย่างรู้เท่าทันเข้าใจข้อเท็จจริงไม่ถูกชักจูงด้วยข้อมูลที่เป็นอันตรายต่อความสงบในพื้นที่ ซึ่งเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ต่างได้รับรู้ทั้งความรู้ทักษะและแรงบันดาลใจในการเป็นนักสื่อสารสันติเพื่อขยายผลสู่โรงเรียนชุมชนและสังคมโดยรวมนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาพร้อมขับเคลื่อนสังคมชายแดนใต้ให้เดินหน้าต่อไปสู่ความสันติอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ
กิจกรรมในวันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เปิดพื้นที่ให้เยาวชนเนี่ยได้เกิดความรู้ความเข้าใจในมิติของศาสนาประวัติศาสตร์และก็ชาติพันธุ์ในพื้นที่เพื่อเกิด เพื่อสร้างให้เกิด การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอีกทั้งเรานำพี่ๆที่เคยร่วมกิจกรรมของ POSBO เนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆเห็นว่าเด็กสามจังหวัดเราเนี่ย ซึ่งจบจบจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งที่จะเกิดต่อหลังจากนี้ก็คือการขยายผลก็คือเขาสามารถไปบอกต่อกับเยาวชนหรือเพื่อนๆของเขาในในกลุ่มเพื่อนเขาในโรงเรียนได้ครับ การสร้างการตระหนักรู้การ ศึกษา เป็นแก้วที่ น้ำไม่เต็มเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพเราและก็เพิ่มข้อมูลองค์ความรู้เราตลอดเวลาซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีหลักคิดและก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของ ของกลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีเยาวชนซึ่งมันจะเพิ่มทักษะให้เยาวชนเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ได้และก็ไม่ตกเป็นเหยื่อและก็ทำให้ แนวทางนี้ จะสามารถสร้างสันติภาพในพื้นที่ได้เพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเข้าใจและวางตัว เป็นอยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งแห่งนี้ครับ